สวัสดีครับ ผมสายชล ทูลฉลองครับ อยู่กับ ครัวนายสอง ครัวเตาฟืนเตาถ่าน บ้านนอกอย่างนี้แหละครับผมพี่น้องไม่มีอะไรมากมายครับ วันนี้ก็ แกงผักหวาน ใส่เห็ดฟาง ของดีก็บาทนะ รสชาติกลมกล่อมเลยพ่อพี่น้องแต่ของหมูนี่ ปรุงหมดเถอะ ขาดน้ำปลาร้าไม่ได้ บ้านนี้ ขาดอะไรขาดอะไรห้ามขาดน้ำปลาร้า ผักหวาน ชิมเป็นถ้วย นี่ครับได้ให้ลูกชายชิม
สวัสดีครับ
น้องเชฟ เอาตักชิมนาย ไม่ใช่ตักมาเลยนายตักเปิดทำชมดูหน่อย เอาเปิดฝาวางกระบอกตักให้ นี่ครับแกงผักหวาน ใส่ ไอ้เห็ดฟาง นี่ครับผักหวานก็ทำได้หลายอย่างครับ พ่อพี่น้อง ฮะมานานไหม เป่าได้นะนายนะมันร้อนนะ
ครับ
ฮะชิม พอ ของบาทเองพอไปพี่น้องเลย อยากให้มา กินด้วยกันเนี่ยพ่อพี่น้องเลย สัมผัสไออินไออุ่นแบบบานๆนี่ครับ อยู่บ้านเองหาอะไรกินได้หาอะไรได้ก็กินนั่นนะครับพ่อพี่น้องไม่ต้องอะไรมากมายครับ ชิมดูนะตั้งให้ท่านผู้ชมดูดู
ครับ นี่ครับ
เป่าเด้อ ไหนมาล่ะแต่เห็ดฟางนี่ซื้อเขาเนาะนายเนาะ
ครับ
แต่ผักหวานนี่ก็สวนครับผักหวานก็สวนใครดูผมประจำก็จะรู้ครับ เอากินนี่ด้วยนะผักหวาน
ครับ
เป่าได้นะ เป่าได้ ผมก็ฝึกดูผมไม่กินง่ายๆเลยนะครับท่านพี่น้อง เคยกินยาเลยครับฝึกเข้าไป สุดยอดนะนายเนาะนี่ฮะหากิน ปีนึงได้กินครั้งหนึ่งนะนายนะผักหวานนะนายเนาะไม่ได้ไปกินทุกวัน
ครับ กดน้ำครับ
เอา
อร่อย
ผมถ่ายไปได้ก็กลืนน้ำลายไปได้ให้ลูกชายกิน นี่ครับ สุดยอดเลยเนี่ย ฟังเสียง เป่าได้ไหม
นี่ครับ
เป่าได้ พรุ่งนี้ไปช่วยพ่อใส่ปุ๋ยฟักทองเลย
ครับ
รดน้ำฟักทองเรานายเนาะ
ครับ
ฝนมันตกมา2 วันละ อ่ะโอเคครับผมพี่น้องนี่ครับชีวิตผมแบบง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องมีอะไรมากมายครับชีวิตผม เป็นคนง่ายๆครับ หารายได้กินนั่นแหละครับชีวิตแบบนี้ก็ฝึกลูกให้ อยู่แบบง่ายๆครับ อะไรอยู่ยากครับแต่ว่าอนาคตเขา ยังไม่รู้ครับว่าเขาจะเป็นยังไงครับอนาคตเขาเหมือนเองครับ ใหญ่ขึ้นมาก็ไม่รู้เป็นอะไรครับแต่เพียงแต่ว่า อยาก ปูพรมปูพื้นให้เขา ได้รับไออุ่น หรือว่าไอดินจาก บ้านนอกของนาแค่นี้ครับไม่มีอะไรมากมายครับที่ผมฝึกลูกครับอ่ะโอเคครับอย่าเจ็บอย่าจนครับ ก็สุขภาพแข็งแรงกันตรงนั้นครับครับพ่อพี่น้องกับสโลแกนผมครับคนขยันไม่มีวันอดตายถ้าอยากสบายก็
ซื้อเปีย
ซื้อปีมานอนนะนายเนาะ
ครับ
ชอบก็
กดไลค์
ถ้าใช่ก็
กดติดตามครับ
โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายจุ๊บ สวัสดีครับกดไลค์เยอะๆนะครับ